สวัสดีครับ ผมเก็ท พุทธิบดีอาดัม ผู้สมัครสสเบอร์ เก้า เขตประเวศสะพานสูง พรรคแนวทางใหม่ครับ เขตเศรษฐกิจแนวทางใหม่ คือเขตเศรษฐกิจพิเศษที่อยู่ตามจังหวัดท่องเที่ยวต่างๆในประเทศ โดยเขตเศรษฐกิจนี้จะรวบรวมสถานบันเทิงประเภทต่างๆไว้โดยเฉพาะ สามารถเปิดได้ถึงเช้า เช่น ผับ บาร์ คาสิโน โดยจะมีการควบคุมพิเศษสำหรับลูกค้าชาวไทย เพื่อไม่ให้เป็นการมอมเมาประชาชน แต่สำหรับลูกค้าชาวต่างชาติ จะสามารถเข้าไปใช้บริการได้อย่างอิสระ ซึ่งคาดว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษนี้จะสามารถสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยได้ไม่ต่ำกว่าปีละ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท ซุปเปอร์เป๋าตังเป็นแอปเป๋าตังที่รวมทุกอย่างในการประสานงานและสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับพ่อแม่พี่น้องไว้ในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นช่องทางในการแจ้งปัญหา หรือร้องเรียนเรื่องราวต่างๆกับภาครัฐได้โดยตรง ช่องทางในการเรียกพี่วิน พี่แท็กซี่ การสั่งอาหารและสินค้ากับพี่ไรเดอร์ รวมถึงการจำหน่ายอาหารและสินค้าเหมือนกับแอปดังๆที่เรารู้จัก แต่จะมีค่า จี พี ที่ลดลง เพื่อช่วยเพิ่มรายได้ให้กับพี่วิน พี่แท็กซี่ พี่ไรเดอร์ และพ่อค้าแม่ค้าทำให้พ่อแม่พี่น้องสามารถซื้ออาหารสินค้าหรือบริการได้ในราคาที่ถูกลง ทำให้สามารถลดรายจ่ายของพ่อแม่พี่น้องลง ศูนย์การจัดการแก้ไขปัญหาชุมชน โดยประสานงานร่วมกันกับทางผู้ว่าชัชชาติ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆในชุมชนนั้นๆ เช่น ปัญหายาเสพติด หรือปัญหาน้ำท่วม รวมถึงการให้ความช่วยเหลือเยาวชนผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ ผู้สูงอายุ และแม่ม่าย เพื่อให้คุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องเขตประเวศสะพานสูง มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ธนาคารเวลา คือธนาคารที่ออกแบบขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุหรือผู้พิการ โดยผู้มีจิตอาสา จะไปลงช่วงเวลาที่สะดวกให้ความช่วยเหลือไว้ ถ้าไปแมทช์กันกับช่วงเวลาที่ผู้สูงอายุหรือผู้พิการต้องการได้รับความช่วยเหลือ ผู้มีจิตอาสาจะได้รับสะสมชั่วโมงในการช่วยเหลือไป และเมื่อผู้มีจิตอาสาเข้าสู่วัยสูงอายุ ก็จะสามารถนำชั่วโมงตรงนั้นไปแลกขอรับความช่วยเหลือที่ธนาคารเวลาได้ ที่ผมอยากผลักดันตรงนี้ก็เพื่อปลูกจิตสำนึกและจิตใจที่ดีงามให้กับสังคมในชุมชน สามร้อย บาทรักษาทุกตัว สัตว์เลี้ยงใครใครก็รักถูกไหมครับ และหลายคนก็รักพวกเขาเปรียบเสมือนสมาชิกในครอบครัว ถ้าหากว่าเรามี สามร้อย บาทรักษาทุกตัว นอกจากจะช่วยให้น้องๆมีสุขภาพที่ดี และมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น ยังสามารถช่วยลดภาระของพ่อแม่พี่น้องที่มีสัตว์เลี้ยงในความดูแลอยู่อีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นสิทธินี้ยังรวมถึงสัตว์ที่ถูกทอดทิ้ง โดยในอนาคต ผมจะช่วยผลักดันนโยบายเกี่ยวกับอาหารสัตว์ทุกชนิด เพื่อให้ทั้งเจ้าของและสัตว์เลี้ยงได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รัฐสวัสดิการคือสวัสดิการที่พ่อแม่พี่น้องทุกคนต้องได้รับอย่างเท่าเทียมกันตั้งแต่แรกเกิดจนถึงเสียชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเงินสงเคราะห์และเงินอุดหนุนบุตร เงินอุดหนุนผู้สูงอายุ เงินอุดหนุนผู้พิการ และเงินอุดหนุนประเภทต่างๆ รวมถึงการเรียนฟรี การรักษาพยาบาลฟรี และสิทธิขั้นพื้นฐานอื่นๆที่ควรจะได้รับ โดยไม่จำเป็นต้องไปลงทะเบียนให้ยุ่งยากถึงได้รับสิทธิ์ตรงนี้ ผมจะผลักดันเรื่องนี้นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสามารถได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะครับ อย่างสะดวกรวดเร็ว โดยไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบ ถ้าหากคุณอยากให้นโยบายเหล่านี้เกิดขึ้นจริง โปรดเลือกผม เก็ต เบอร์ เก้า เพื่อเป็นตัวแทนแก้ไขปัญหา และพัฒนาพื้นที่เขตประเวศและสะพานสูง ขอบคุณครับ
ก้าวผ่านสิ่งเดิมๆ ก้าวไปสู่อนาคต ก้าวของคนรุ่นใหม่ เลือกเก็ตเบอร์เก้า เก็ต พฤทธิบดีอาดัม ผู้สมัครสสเบอร์เก้า เขตประเวศและสะพานสูง พรรคแนวทางใหม่